แหม สตาร์ทติดกับเขาด้วย
ครับจะไปนะเครื่อง
อะไรนะยาละ
ยายน้องเครื่องนะ
ไปเด้
แล้วในวันถึงหมดจ้างว่าขนมอ่ะ
เลาะนู่นนะหมดแล้วแต่เหลือฝั่งป่านี่
โอ้ยเองอ่ะเดี๋ยวเดินไปเอากระสอบไปแม่ลุงนะเป็นคนยุคาน่ะสองเต็กอ่ะ
ลูกค้าหนา
น่านายเห็นกระสอบไปนุกพงทิ้งไว้สัก ลิตรนะแต่บอกคำสักลิตรนะ
แล้วเราไม่ต้องเดินเก็บตรงนั้นล่ะ
เออเดี๋ยวเองย้ายแม่ ไปปั่นให้ยาเล็กก่อนก็ได้
เนี่ย ไป ไปให้ยาเล็กไป เดินสายติดเครื่องนะคะ เมื่อกี้ติดให้ป้าอันนี้ไปติดให้ยาเล็กมั่งละไป ติดเครื่องเขาติดกันเป็น3คนไม่ติด ไป ติดให้ติดเลยเอา ไปจะไปติดให้อีกเครื่องนึงนะคะ ขี่รถไปติดไฟเหล็กให้นะคะ มาดูถังเงินหนักนำ เดี๋ยวไปติดไฟเหล็กให้อีกเครื่องนึงนะคะ ได้คอนเทนต์แล้วทุกคน คนติดไฟเหล็กก็ไม่ติดไม่ติด นี่เราหมุนไฟเหล็ก ติดให้อีกเครื่องตรงนู้น